สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zero Network อยู่กับผม Network ผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าสู่ช่วง Anime Info กันเลยดีกว่า โดยในคลิปนี้ที่ผมเอาเรื่องที่ผมจะเอามาพูดก็คือเรื่อง ชิคาคุมอนโนะไซเคียวเคนจาหรือชื่อไทยก็คือปราณหนึ่งในใต้หล้ากับตราสุดอัปยศนะครับ เป็นอนิเมะจำนวน 12 ตอน เป็นแนวแอคชั่น adventure comedy แฟนตาซี romance และ slice of life นะครับโอ้เยอะชิบหาย โดยเรื่องย่อมีดังนี้นะครับผมก็คือได้มีจอมเวทไปเกิดใหม่ เพื่อหมายเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด และเขาก็ได้เกิดใหม่เป็นเด็กหนุ่มที่มีตราที่เหมาะสมกับการใช้เวทต่อสู้ที่สุด แต่ปรากฏว่าในอนาคตตราสัญลักษณ์นั้นกลับถูกเรียกว่าตราอัปยศ บนโลกที่มีความรู้ด้านเวทตกต่ำถึงขีดสุด จนเหยียบหยามตราอันแข็งแกร่งว่าตราอัปยศ เด็กหนุ่มนามว่ามาเทียสผู้มีตราอัปยศก็ค่อยๆ ฉายแววความสามารถระดับเดียวกับผู้ยิ่งใหญ่ที่คนบนโลกต่างยกย่องให้เป็นมหาปราชญ์ โดยสตูดิโอที่ผลิตก็คือ JC Staff นะครับ โดยอนิเมะเรื่องนี้จะฉายทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่ม ดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Ani-One Bilibili Flixer และ VIU นะครับ เอาละครับ ต่อไปเป็นเรื่องของตัวละครและนักพากย์นะครับ มาเริ่มที่ตัวละครแรกกันเลย ตัวละครแรกก็คือ ลูเลียอาเบนดรอฟนะครับผมได้นักพากย์เป็นคุณ ซายุมิซูซูชิโร่นะครับ แมทริกฮิลเดเชเมอร์ฟนะครับได้นักพากย์เป็นคุณนีนาทามากินะครับ อัลมาเลพูเซียสนะครับได้นักพากย์เป็นคุณฮารุกะชิราอิชินะครับ และตัวละครสุดท้ายไอริสนะครับผมได้นักพากย์เป็นคุณ ชิโอริอิซาวะนะครับผมถ้าหากอ่านชื่อตัวละครหรือนักพากย์ผิดก็ต้องขออภัยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ